สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูกันต่อสำหรับการทาสีห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องที่ผมทำในห้องนอนก็จะเป็นผนังลักษณะแผ่นยิปซัมนะครับ เป็นผนังเบา ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เผื่อท่านใดจะใช้ผนังลักษณะเป็นผนังเบา หรือว่ามีการกั้นห้องมาเราจะทำสีของผนังเบาเนี่ยอย่างไรนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นรวมถึงท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมาสรุปในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ผมใช้ในการทาสีนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านใดอยากจะไปเปรียบเทียบนะครับ กับการทำผนังห้องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยครับ โดยในขั้นตอนแรกนี้นะครับ เราก็จะทำการฉาบเก็บรอยต่อระหว่างแผ่นผนังยิปซัมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรอยต่อและทั้งหัวสกรูนะครับ ซึ่งลักษณะของตัวรอยต่อเราจะเจอด้วยกันหลักๆเนี่ยอยู่สองลักษณะก็คือขอบลาดชนกับขอบลาดนะครับ ซึ่งลักษณะของขอบลาดชนกับขอบลาดเนี่ยมันจะมีช่องนะครับสามารถในการฉาบเก็บรอยต่อให้เราครับ เราสามารถที่จะป้ายตัวเนื้อปูนของยิปซัมเนี่ยเข้าไปที่บริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นได้เลย จากนั้นเราก็ใช้เป็นตัวเทปผ้านะครับ เพื่อปิดเข้าไปที่บริเวณรอยต่อ ซึ่งเทปผ้าเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้รอยต่อเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ การใช้งานในอนาคตต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีการแตกร้าวบริเวณรอยต่อนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของขอบลาดชนกับขอบลาดเนี่ยเราจะฉาบได้ง่ายนะครับ เพราะเราจะเน้นให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยไปอยู่ระหว่างช่องว่างของรอยต่อระหว่างแผ่นตรงนี้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ พวกหัวสกรูต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ตัวเนื้อปูนนะครับของยิปซัมเนี่ยป้ายเข้าไปให้ทั่วเช่นเดียวกัน ตรงนี้ผมแนะนำให้ป้ายสักสองเที่ยวนะครับ เพราะว่าเที่ยวแรกมันอาจจะมีการยุบตัวนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของอีกลักษณะหน้างานหนึ่งก็คือรอยต่อระหว่างแผ่นที่เป็นขอบเรียบชนกับขอบเรียบนะครับ ซึ่งขอบเรียบชนกับขอบเรียบเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างให้เราฉาบตัวเนื้อปูนเข้าไปนะครับ แต่เราก็สามารถใช้วิธีการใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ แต่ต่างกันตรงที่เราจะฉาบรอยต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นให้ตัวรอยฉาบเนี่ยมันมีความกว้างนะ เพื่อที่เราจะสามารถสร้าง slope ในการฉาบได้นั่นเองนะครับ ก็จะทำลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เราก็ไล่ฉาบทุกจุดนะครับ ทุกรอยต่อระหว่างแผ่นทั้งหมดทั่วห้องของเรานะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นจุดของบริเวณมุมห้องนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่อาจจะเกิดรอยร้าวต่างๆได้นะครับ จุดนี้เราก็ต้องมีการใส่ตัวเทปผ้าเข้าไปด้วยนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้เราฉีกเทปผ้ามาตามระยะที่เราต้องการจะใส่เลยนะครับ แล้วก็พับครึ่ง แล้วเราก็ป้ายเนื้อปูนเข้าไปทั้งสองด้าน จากนั้นเอาเทปผ้าใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ป้ายเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปอีกนะครับ ให้มันเรียบนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำทุกจุดนะครับ เพื่อให้ตัวบริเวณมุมของเราเนี่ยมีความแข็งแรงด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะทำสีเราก็จะทำการขัดนะครับ บริเวณรอยต่อรวมถึงหัวสกรูเนี่ยให้เรียบที่สุดเลยนะครับ เท่าที่จะเรียบได้นะครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผนังของเราจะเรียบหรือไม่เรียบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสองขั้นตอนก็คือขั้นตอนของการฉาบแล้วก็การขัดบริเวณรอยฉาบนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับผมมาที่งาน Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นงานที่ไทวัสดุและ บี เอ็น บี Home นะครับร่วมกันจัดเพื่อจะรวบรวมสินค้าเกี่ยวกับบ้านนะครับไว้ในงานนี้นะครับแล้วก็มีการลดราคาเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง หก ตุลาคมนี้นะครับ โดยในงานนะครับก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับคือครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราจะใช้ เกี่ยวกับบ้านหรือว่าแต่งบ้านนะครับมีทั้งหมดเราสามารถที่จะมาเลือกเดินเลือกดูที่นี่ได้นะครับรวมถึงมีการจัดโปรโมชั่นนะครับที่เป็นโปรแรงที่สุดแห่งปีเลยนะครับแล้วมีส่วนลดให้เราเนี่ยเยอะมากๆนะครับใครจะมาสั่งพวกวัสดุเพื่อใช้ในบ้านก็มาสั่งที่นี่ได้นะครับก็จะได้ส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นที่ดีกว่าทั่วๆไปนะครับหรือท่านใดกำลังสนใจเครื่องมือช่างนะครับที่นี่ก็มีแบรนด์ของเครื่องมือช่างเนี่ยมาจัดบูธแบบครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง DeWalt Stanley นะครับหรือจะเป็น Bosch Makita รวมถึง Pumpkin นะครับก็มีสินค้าต่างๆหลายตัวที่มีการจัดโปรโมชั่นและลดราคา ต้องบอกว่าน่าใช้งานอย่างมากเลยนะครับรวมถึงราคาเนี่ยก็บอกราคาดีมากๆในงานนี้นะครับ รวมถึงนะครับเครื่องมือช่างบางตัวเนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับหรือว่าในออนไลน์เนี่ยก็ไม่มีนะแต่พอมางานนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะเพราะเขาเอามาจัดจำหน่ายที่ในงานนี้ด้วยนะครับ ท่านใดกำลังตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าเพิ่งขึ้นบ้านใหม่นะครับอยากได้เฟอร์นิเจอร์ใช้งานในบ้านที่นี่ก็มีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนโซฟา รวมถึงโต๊ะนะครับที่ใช้ในครัวอะไรพวกนี้นะครับ นะครับก็มีมาให้เป็นชุดเลยเราสามารถที่จะไปทดสอบ ใช้งานได้เลยนะครับอย่างเซตนี้เนี่ยนะครับอย่างสวยเลยนะผมดูราคาหลักพันเองนะครับ ถือว่าน่าสนใจอย่างมากนะครับท่านใดกำลังจะปูกระเบื้องที่บ้านนะครับที่นี่ก็มีกระเบื้องอ่าให้เลือกหลากหลายนะครับลักษณะ หลายชนิดนะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยก็มีให้พร้อมที่จะใช้งานนะครับตามหน้างานของเราเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับกำลังรีโนเวทห้องน้ำหรือว่าทำห้องน้ำใหม่อยู่นะครับอยากได้สุขภัณฑ์ไปใช้ที่บ้านนะครับในงบที่ประหยัดเนี่ย มาที่งานนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวสุขภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับชักโครก หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำต่างๆนะครับต้องบอกที่นี่มีให้ครบแล้วก็ในส่วนของราคาส่วนลดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าลดเยอะมากนะครับแล้วก็ประหยัดอย่างแน่นอนนะครับถ้ามาที่งานนี้นะครับ หรือท่านใดนะครับกำลังทำครัวใหม่นะครับต้องการจะหาเตาแก๊สหรือว่าที่ดูดควันไปติดตั้งใช้งานที่บ้านนะครับที่นี่ก็มีเลือกใช้ให้ครบนะครับรวมถึงราคาก็ประหยัดกว่าทั่วไปด้วยนะครับ ต้องบอกมีอีกหลายโซนนะที่ผมอาจจะยังไม่ได้พาดูนะครับซึ่งผมในงานนี้ที่มาเนี่ยผมก็ตั้งใจจะ ไปดูเรื่องของสีที่จะใช้ในการทาบ้านด้วยนะครับ ก็จะมีอีกหลายโซนที่ผมไม่ได้พาดูนะก็เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ลองมาที่งานนี้ดูได้นะครับผม จากนั้นผมก็ตรงมาที่โซนของสีเลยนะครับก็จะมีสี ที่มาตั้งบูธเนี่ยครบเลยไม่ว่าจะเป็นเบเยอร์นิปปอนเพนท์ดูลักนะครับหรือว่า เจ บี พี ผมก็มาดูที่โซนของดูลักนะครับ ก็เลือกสีแล้วก็สอบถามทางพนักงานนะครับ เขาก็แนะนำแล้วก็ผมก็ได้ส่วนลดด้วยนะ ส่วนลดที่เยอะกว่าซื้อทั่วไปนะครับ ก็ซื้อเป็นสีรองพื้นแล้วก็ตัวสีจริงเนี่ยไปอย่างหนึ่งแกลลอนนะครับ พื้นที่ที่ผมจะใช้ทาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามสิบตารางเมตรได้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านใดกำลังหาวัสดุเพื่อใช้ในการแต่งบ้านหรือว่าใช้ในบ้านนะครับ มาที่งาน Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง หก ตุลานี้นะครับ ก็จะได้ส่วนลดต่างๆสำหรับงานนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะเมื่อผมได้สีมาแล้ว ผมก็จะมาเริ่มทาสีแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนทาสีก็คือการปิดในส่วนของขอบวงกบประตูนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆ เพื่อไม่ให้สีเนี่ยไปโดน โดยขั้นตอนของการทาสีผนังที่เป็นผนังเบาหรือว่าแผ่นยิปซัมนะครับ ก็จะมีสีสองตัวที่เราซื้อมาก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นของดูลักแล้วก็สีจริงนะครับ ตัวนี้เป็นของดูลักเช่นเดียวกันนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็จะไม่ยากนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะทาสีรองพื้นเนี่ยไปก่อนหนึ่งเที่ยวนะครับ ซึ่งสีรองพื้นตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ช่วยปรับสภาพพื้นผิวก่อนทาสีจริงนะครับ ทำให้สีจริงที่เราทาลงไปนะครับ ยึดติดกับตัวผนังของเราเนี่ยได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่หลุดร่อนในอนาคตด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ทาเข้าไปหนึ่งเที่ยวเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ลักษณะของ อ่าสีที่ทาห้องนะครับ ออกมาแบบนี้นะ นี่เป็นเฉพาะสีรองพื้นเที่ยวแรกนะครับ เราก็ทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะครับ สักประมาณสักสองชั่วโมง แล้วเราก็จะมาเริ่มทาสีจริงกันต่อนะครับ สีจริงที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสีลักษณะสีออกครีมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีเฉดสีให้เราเลือกนะ ก่อนใช้งานเราก็ควรปั่นให้สีเนี่ยมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ลูกกลิ้งเนี่ยไล่ทาได้เลย โดยเราจะทาทั้งหมด จำนวนสองเที่ยวนะครับ สำหรับสีจริงนะ อย่างน้อยสองเที่ยวนะครับ นะครับ เที่ยวแรกเราก็ไล่ทานะครับ ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เที่ยวแรกก็เป็นเหมือนสีที่เราจะทารองพื้นสีจริงเนี่ยหนึ่งเที่ยวก่อนนะครับ มันก็จะทำให้ตัวสีที่เราทารองพื้นไปรอบแรกเนี่ยถูกปิดไปด้วยสีจริงนะครับ จะเห็นว่าสีก็จะออกเป็นสีครีมนะครับของผนังของเราเนี่ยครับ เนี่ยลักษณะของรอบแรกที่เราทาลงไปนะครับ ก็อาจจะมีรอยนะครับของสี รองพื้นเนี่ยยังเห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากที่เราทารอบสองนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มทารอบที่สองเลยหลังจากสีรอบ รอบแรกแห้งนะครับ ปล่อยไว้สักประมาณสองชั่วโมง เราก็ทาสีรอบที่สองได้เลย ก็ไล่ทาไปตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ทับเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้สีที่เราทาเนี่ยมีความหนายิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สีก็จะดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทาสีผนังห้องนอนของเรานะครับ สำหรับตัว ผนังที่เป็นลักษณะของผนังเบานะครับ เผื่อท่านใดใช้ผนังเบาทำห้องนอนหรือว่ากั้นห้องนะครับ เราก็สามารถที่จะทำสีด้วยตัวเองลักษณะแบบนี้ได้นะครับ สรุปค่าใช้จ่ายสำหรับงานนี้นะครับที่ผมจ่ายไปนะ ก็เอาตามที่ใช้งานจริงนะ เพราะว่าสีจริงที่ผมทาเนี่ยจริงๆใช้ไปแค่ครึ่งแกลลอนนะครับ ก็ใช้งบประมาณไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นสำหรับห้อง ห้องนอนห้องนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับห้องนั่งเล่นเลยนะครับ สามคูณสี่เมตร แต่งบประมาณลองเปรียบเทียบดูนะครับ สำหรับการทาสีธรรมดาหรือว่าใครต้องการทำผนังล้อมเนี่ยราคาแตกต่างกันเท่าไหร่อย่างไรนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ลองเปรียบเทียบดูได้ ส่วนงบประมาณทั้งหมดที่มาถึงตอนนี้นะครับ ที่ผมใช้ไปสำหรับการสร้างบ้านน็อคดาวน์หลังนี้เนี่ย ก็อยู่งบประมาณที่ ตีง่ายๆประมาณ สองแสน แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตามตัวเลขที่ผมได้ขึ้นไว้ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมก็จะเริ่มมาปูกระเบื้องนะครับ หรือว่าทำพื้นแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ สำหรับท่านใดช่วงนี้มีโครงการจะปรับปรุงบ้าน หรือว่าอยากได้ของแต่งบ้านนะครับ ก็ลองไปเดินที่งาน Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ที่จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ มีของแต่งบ้านต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้ครบที่งานนี้ที่เดียวเลยนะครับ ไปงานนี้ต้องบอกเลยว่าได้ของกลับมาใช้ แบบครบเลยที่บ้านของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ